สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่สวนป่าลุงจักนะครับ มาเบิงวิธีจัดการสวนป่าหน้าแล้งนะครับ เนื่องจากว่าสวนป่าหม่องนี้ลุงจักก็ปลูกต้นไม้ฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลนะครับ แล้วก็บ่มีระบบน้ำนะครับ เฮาสิจัดการจั่งใดหน้าแล้งแบบนี้นะครับ เพิ่นจั่งสิรอดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง ความแห้งแล้งมาเยือนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวมาพร้อมกับความแห้งแล้งนะครับ สวนป่าลุงจักหม่องนี้ครับ เนื้อที่ 3 ไร่นะครับ พิกัดกับบ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ หน้าแล้งเข้ามาแบบนี้ เฮาปลูกต้นไม้บ่มีระบบน้ำครับพี่น้อง ลุงจักก็ใช้วิธีนะครับ ห่มฟางนะครับ นี่ครับพี่น้อง ห่มฟางนะครับ เพื่อรักษาความชื้นหน้าดินให้ต้นไม้นะครับ ตอนนี้ลุงจักก็ห่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเนื้อที่ 3 ไร่นะครับ พี่น้อง หม่องนี้นะครับ นี่ครับ ห่มฟาง หลังจากห่มฟางแล้วครับพี่น้อง สิ่งที่สิขาดบ่ได้ก็คือ การตัดแต่งกิ่งนะครับ การตัดแต่งกิ่ง ลุงจักก็สิตัดแต่งกิ่งไปพร้อมนะครับ นี่ครับ เพื่อให้ต้นไม้เพิ่นลดการคายน้ำนะครับ ลดการคายน้ำ นี่ การตัดแต่งต้นไม้ของลุงจักก็คือ เวลาเฮาตัดเฮาก็อย่าตัดชิดปานใดนะครับ ก็เหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง นี่ครับ ยามนั้นเพิ่นก็สิค่อยๆ สมานแผลเพิ่นไปเองนะครับ นี่ครับ ต้นใดที่ฮกนะครับ ใบฮกๆ นะครับ เฮาก็ตัดแต่งกิ่งไปพร้อม เพื่อลดการคายน้ำของต้นไม้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวนป่าลุงจักหม่องนี้ก็ปลูกต้นไม้ฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลนะครับ บ่มีระบบน้ำ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเฮานี่แห้งแล้งนะครับ เป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำนะครับ นี่ครับ ฝนตกมากอะ ถ้าบ่ตกหนักอีหลีนี่ก็สิบ่มีน้ำขังเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เลยใช้วิธีปลูกหน้าฝนนะครับ พี่น้อง ปลูกหน้าฝนเด้อครับ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎานี่ลุงจักก็สิเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันเต็มครับ บ่ทันเต็มเนื้อที่ 3 ไร่ จริงๆ แล้วก็เต็มแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่รอดนะครับ ลงไป 400-500 ต้น ลางเทื่อก็บ่รอด นี่ก็เหลือแต่ความว่างเปล่านะครับ ก็เลยเอามาปลูกเสริมนะครับ นี่ปลูกเสริมเติมไปทุกปีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เสริมไปเรื่อยๆนะครับได้พันธุ์ไม้หยังมากก็เอามาปลูกนะครับ หลังจากปลูกแล้วก็อาศัยฟ้าฝนล่ะครับพี่น้อง อาศัยฟ้าฝนปีใดฟ้าฝนเพิ่นเป็นใจนะครับ ต้นไม้เฮาก็เจริญเติบโตรอดมาได้ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่ม สิเป็นสวนป่าแล้ว สวนป่าหม่องนี้ก็เริ่มปลูกเดือนมิถุนาปี62นะครับ ก็ผ่านมา5 ปีกว่าแล้วนะครับพี่น้องนี่ ต้นใดที่เพิ่นรอดมาได้ เพิ่นก็สิงามนะครับพุ่น เช่นต้นพะยูงนะครับต้นพะยูงต้นประดู่ป่าพวกนี้แหละครับพี่น้อง ที่เพิ่นทนแล้งนะครับ ไม้แดงไม้แดงก็ทนแล้งเด้อพี่น้อง นี่ครับก็ปลูกสลับกันไป ปลูกทุกปีนี่ครับปีที่แล้วลุงจักรก็เอามาปลูกนะครับต้นประดู่ป่า นี่ถ้าแบบนี้รอดแล้วครับนี่เฮาก็คลุมดินห่มฟางให้เพิ่นนะครับ เพื่อรักษาความชื้นไว้นะครับ นี่ถ้าฝนตกมานี่ก็ ความชื้นก็สิระเหยซ่าครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นยางนาก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ นี่จังต้นยางนานี่ลุงจักรก็ตัดแต่งกิ่งเพิ่นออกนะครับ นี่ เดี๋ยวพอฝนมานะครับ หน้าฝนเพิ่นก็สิเจริญเติบโตถ้าแบบนี้รอดแล้วครับพี่น้องนี่ ต้นยางนานี่ก็ลงไว้ 400-500 ต้นแล้วนะครับแต่ว่าบ่รอด นี่ครับสู่ต้นพะยูงกับประดู่ป่าบ่ได้นะครับ นี่เพิ่นก็เหมาะกับพื้นที่หม่องนี้นะครับพื้นที่ดินทราย ดินทรายไม่อุ้มน้ำนะครับแห้งแล้ง ต้นพะยูงเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากสิปลูกนะครับฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลกะ ลองเบิงพื้นที่ของเจ้าของว่าเหมาะกับต้นไม้ประเภทใดนะครับ นี่ครับมื้อนี้ลุงจักรก็ได้คลุมดิน จริงๆก็ คลุมแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่บ่ได้คลุมหลายบันไดก็เอาแค่รอบๆโคนไว้นะครับเพราะว่าฟางเฮาก็ บ่มีนะครับ ฟางเฮาบ่มี ก็เลยหรือมีหน่อยได้50กว่าก้อนนะครับ นี่ก็เลยเอามาคลุมดินไว้ พ่อเพิ่นได้ รักษาความชื้นไว้แน่นะครับพ่อซอยเพิ่นแน่ ต้นใดหกใบหลายๆนี่ครับเฮาก็ตัดสางตัดแต่งกิ่งให้เพิ่นนำนะครับ นี่เพื่อที่สิลดการคายน้ำ หน้าแล้งก็ผ่านมาหาแล้งแล้วครับนี่ต้นไม้มองนี่ พวกที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นไม้ที่รอดแล้วนะครับ ก็เริ่มเป็นป่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้หนาแล้งต้นไม้เพิ่นก็ผลัดใบนะครับ นี่ต้นไม้เพิ่นผลัดใบ จริงๆธรรมชาติเพิ่นนี่ก็ รังสรรค์มาให้แล้วล่ะครับ ก็คือ ช่วงนี้ ฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาว ที่เข้าสู่ฤดูแล้งต้นไม้เพิ่นก็สิผลัดใบ เอามาปกนะครับ ใบเพิ่นก็สิหล่นลงกับคลุมดินของเพิ่นเองอยู่โคนเพิ่นนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของเพิ่นนะครับ นี่แต่ว่าเฮาก็มาซอย คลุมฟางเข้าไปอีกนะครับ พี่น้องนี่ สิเห็นว่าพื้นที่แล้งโล่งๆนะครับ มีแต่ใบไม้แห้งครับ พี่น้องช่วงนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็คลุมเรียบร้อยแล้ว ครับผู้ใดอยากสิปลูกต้นไม้แต่บ่มีระบบน้ำ อยากฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลคือลุงจักรก็เลือกต้นไม้ให้เหมาะกับพื้นที่เจ้าของเด้อครับ พี่น้องนี่ จังของลุงจักรก็เลือกไม้ที่ทนแล้งนะครับ ไม้ประดู่ป่านี่ทนอีหลีครับ กับไม้พะยูง ไม้พะยูงนี่เพิ่นสิเหมาะกับ ทุกสภาพนะครับ ทุกสภาพ นี่ต้นยางนากะต้นใดเพิ่นรอดแล้วกะยังพอมีให้เห็นนะครับ นี่ครับ ต้นยางนาก็มี การปลูกต้นไม้ของลุงจักรกะนี่นะครับบ่ได้จำกัดระยะห่างดอกแล้วก็บ่ได้ ว่าสิปลูกต้นนี้หยัง ที่เป็นแนวเป็นแถวไป <laughs> ปลูกไปเลยครับ ว่างหม่องใดก็ปลูกไปเลย นี่ครับ ระยะห่างก็บ่ได้จำกัด นี่ต้นประดู่ป่าครับต้นนี้ต้นประดู่ป่าต้นพะยูงยางนา นี่ไม้แดงอย่างสี่ครับก็ปลูกใส่กันไปเลยครับ พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็รอดมาได้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะเฮาก็บ่มีระบบน้ำนะครับ ก็อาศัยปลูกหน้าฝนเด้อพี่น้องนี่ปลูกหน้าฝน ฝนมานะครับ เดือนมิถุนากรกฎาประมาณนี้นะครับ ก็เอามาปลูกได้เลยนะครับ แต่ที่ให้ดีก็ควรสิมีระบบน้ำนะครับ ควรสิมีระบบน้ำ เพื่อที่ต้นไม้เฮาก็สิได้เจริญเติบโตได้ง่าย ปีแรก2 ปีนี่ก็ ควรสิมีน้ำให้เพิ่นอยู่นะครับ แล้วก็ปีต่อๆไปก็แทบบ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ นี่ขนาดของลุงจักรนี่ บ่มีระบบน้ำบ่มีหยังเลยนี่เพิ่นก็ยังรอดมาได้นะครับ นี่จังไม้แดง ไม้แดงต้นนี้ก็สูงอาลาดเลยพี่น้องพุ่น นะครับ3 เมตร 3 เมตรกว่าได้แล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นการปลูกต้นไม้ฝากเทวดาดูแลของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็รอดมาได้แล้วนะครับ ใกล้สิเป็นป่าแล้ว ถ้าหน้าฝนมานี่ความเขียวเพิ่นก็สิมานะครับ เต็มพื้นที่ แต่ว่าช่วงนี้ลุงจักรกะตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วกะนี่ครับคลุมฟางคลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นให้เพิ่นแน่นะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากติดต่อลุงจักรนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามหลายๆช่องทางนะครับ Facebook ก็จักรีมูลวงศ์อาร์ตนะครับก็ติดต่อมาได้ครับพี่น้องแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ นี่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน หากผู้ใดอยากที่สอบถามนะครับ มีอันใดที่ลุงจักรพอที่แนะนำได้ก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นไผ่ก็มีครับพี่น้อง ต้นไผ่ก็มีหม่องนี้ก็ปลูกป่าผสมผสานนะครับ ได้พันธุ์ไม้อีหยังมากกับปลูกนะครับ ระยะห่างก็บ่ต้องไปจำกัดอีหยังมากมายหรอกครับ พี่น้องนี่ห่างศอกเดียวแขนเดียวลุงจักรก็ปลูกไปเลยนะครับ อนาคตถ้าเฮาอยากตัดสางออกเฮาก็จังเอาออกไปนะครับ เฮาก็จงต้นที่อุดมสมบูรณ์ไว้นะครับ นี่ลุงจักรปลูกที่แบบนี้ก็ย้อนว่าย่านเพิ่นบ่รอดนะครับย่านเพิ่นบ่รอด ต้นใดรอดเฮาก็สิได้รักษาไว้นะครับ นี่ครับจังแถวๆนี่ก็โล่งๆนี่ หายไปหลายต้นอยู่นะครับ นี่ก็ค่อยๆปลูกเสริมเติมไปทุกปีนะครับ พี่น้อง นี่ครับก็ลองเบิงเด้อครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเอาไปปรับใส่เบิงนะครับ นี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะครับ เอากะโอเคนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ